แม่หมวย แม่หมวยอย่าอย่าไปไหนอย่าเพิ่งไป อยู่ก่อนอย่าก็สตาร์ทระดับเครื่องทำไมเนี่ยโอ้โถยแม่หมวย นี่ ผมนะ บอกแม่หมวยตรงๆ แม่หมวยจะรีบไปไหน จะไปสวน ผมเนี่ย นี่ที่ไหนเนี่ยบ้านอะไรเนี่ย
บ้านปงซี
บ้านปงซี หมู่เท่าไหร่นี่หมู่
หมู่เจ็ด
บ้านปงซีหมู่เจ็ดตำบลอะไร
ตกพรม
ตำบลตกพรมอำเภอ
ขลุง
อำเภอขลุง
จังหวัด
จังหวัด
จันทบุรี
นี่ไง นี่ไง
อะไร
ต้องมาที่นี่แหละ ผมได้ทราบข่าว เขาชื่ออะไรนะ ผมจะไปดูสวนทุเรียนเขาอะ
ชื่ออะไรวิไล
วิไล
เล็กๆก็ได้ เล็กก็ได้
เอ้ยชื่อเล็ก เล็ก ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
นั่นแหละ นั่นแหละ ชื่อเล็ก ชื่อจริงเขาชื่อวิไล แล้วเขาบอกว่าเขาปลูกทุเรียน แล้วเขาใช้อาหารเสริม ไม่ใช่อาหารเสริมล่ะ เขาใช้อาหารพืช ชีวภาพ สูตรไอออน เวอร์แพลนแล้วเขาบอกทุเรียนเขาผลใหญ่เต็มภูรสชาติโอ้ยนี่ ลูกอย่างนี้เขาบอกเขาคัดทิ้ง เขาคัดทิ้ง แต่พอเขาใช้อาหารเสริมเวอร์แพลนแม่เล็ก นี่แม่อะไร
หมวยหมวย
เอาแม่หมวย แม่หมวย พาผมไปหาคุณเล็ก คุณวิไลเจ้าของสวนทุเรียนที่ใช้เวอร์แพลนสูตร ชีวภาพ ประเภทที่เรียกว่าสูตรไอออน ได้ผลผลิตเขาลดต้นทุน เขาเพิ่มผลผลิต แล้วเขามีกำไรเขาร่ำเขารวย อย่าบอกแค่เงินล้านเลย เขามีเป็นสิบสิบล้านพ่อจะประคุณเอ้ยแม่หมวย สตาร์ทรถ สตาร์ทรถ จะรีบไปเนี่ย
จะไปไหนจะไปไหน
ไปบ้านคุณเล็กสิ
โอ้บ้านเล็กอยู่นี่แหละ
เศรษฐีสิบล้าน ไปเลยไปเลย
เอาเลย
ไปยังไปยัง
ไปเลยที่แม่ไปแม่แม่ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
นี่บ้านใคร
มาตาเล็ก
บ้านเล็กเขาอยู่นี่ เล็กเจ้าของสวนทุเรียนสิบล้าน แล้วเผลอๆเป็นร้อยล้านเขาใช้เวอร์แพลนอยู่ที่นี่ แล้วแม่หมวยจะไปไหนต่อ
จะไปให้น้ำในสวน
จะไปให้น้ำในสวน โอ้โหหอมชื่นใจหน่อยชื่นใจคุณแม่ ดีใจ เจอคนใจดี คนคลองคนขลุงนี่ใจดีนะแม่นะขอบคุณแม่มาก อุตส่าห์มาส่งพรุ่งนี้นะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะมาเที่ยวหาแม่อีกนะแม่ ไปเลยแม่
จ้า
นะบ๊ายบาย ขอบคุณ แล้วผมจะไปหาคุณเล็ก เขามีทุเรียนสิบล้าน เฮ้ยไปก่อนแล้วแม่ พี่ครับ สวัสดีครับ เออผมจากสอบถามนิดนึงครับ ที่นี่บ้านอะไรครับ
บ้านตรงซี
บ้านปงซี
หมู่
หมู่เท่าไหร่ครับ
หมู่เจ็ดจ้ะ
หมู่เจ็ดตำบลครับ
ตกพรมจ้ะ
ตำบลตกพรมอำเภอครับ
คุ้งอ่ะ
อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พี่เล็ก พี่เล็กว้ายมาเจอพี่เล็กเศรษฐีสิบล้านปลูกทุเรียน พี่เล็กเออเขาบอกพี่เล็กชื่อจริงว่าวิไลศรีงามใช่ไหมครับ คนนี้แหละครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนโดยใช้เวอร์แพลนแล้วปรากฏว่าเพิ่มผลผลิตที่สำคัญต้นทุนของพี่เล็กลดลงลดลง รายได้ปีนี้อาจจะทะลุเลย 10 ล้านไปแล้ว จากการปลูกทุเรียน พี่เล็ก นี่จะไม่เชิญผมนั่งหรือว่ารับประทานน้ำสักนิด นี่เมื่อกี้นะ คนเขามาส่งนะ แม่หมวยอะ่ะเขาบอกมาส่งที่เนี่ยบ้านพี่เล็กอยู่ที่นี่ แล้วเหนื่อยหิวน้ำเขาบอกจะมาเจอเศรษฐีสิบล้าน
จะหนักก่อนจ้ะ
และ นะขายทุเรียนได้ขายทุเรียนดี แล้วก็บอกว่าใช้เวอร์แพลนเวอร์แพลนผมก็ตามมา นี่ไม่เชิญกินน้ำกันสักนิดเหรือแม่คุณก็แหมอยู่ๆต้อนรับแขกกันบ้าง ไม่จะรวยแล้วก็ใช้นิ้วชี้สั่งอย่างเดียว นี่มันชื่นใจจริง ๆ นะครับ ขนาดยังไม่ได้ทานได้เห็นหน้าพี่เล็ก คนร่ำคนรวยเศรษฐีจากทำด้านการเกษตรกรรม อย่างนี้ผมอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่า วันนี้ท่านก็เป็นเศรษฐีได้ ด้วยการทำตามแบบพี่เล็กเขาทำและที่สำคัญพี่เล็กเขาไม่ได้ทำธรรมดา เขาเป็นคนหัวก้าวหน้า เดี๋ยวจะมาสอบถามว่าชีวิตเขานั้นนะครับ เริ่มต้นอย่างไรมีสวนทุเรียนเป็นอย่างไร ช่วงนี้ผมขออนุญาตแม่หมวยขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งทำให้ผมเวียนหัวหิวน้ำขอซดน้ำสักนิด อากาศเย็นอย่างนี้นะ ทานน้ำพี่เล็กแล้วสบายใจทานน้ำบ้านเศรษฐี ทีนี้ละร่ำรวยเป็นเศรษฐีสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านกับเขาสักทีพอสมภาคนะ พี่เล็ก บอกพี่น้องเกษตรกรให้ผมหน่อย นั่งคุยกับผม พี่เล็กนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามก็เป็นรุ่นพี่ผมประมาณสิบปีนะครับ ผมก็ถือว่าพี่เล็กก็แก่มากนะครับ ผมขออนุญาตสวัสดีพี่ครับ ไม่ได้จะมาถามเรื่องอายุกันทำไมครับ อายุไม่เกี่ยวกำลังจะถามว่าประกอบอาชีพเกษตรกร และที่สำคัญช็อตเด็ดเคล็ดลับของการเกษตร ซึ่งเป็นผู้ที่จะมาบอกเล่าบรรยาย ว่าเขามีโอกาสพบเจอคำว่าเวอร์แพลนนี่นะครับนี่เวอร์แพลนอาหารพืช สูตรชีวภาพ และเป็นสูตรประเภทว่าไอออนนะครับพ่นไปแล้วสามารถเพิ่มผลผลิตอย่างไร มาฟังจากปากพี่เล็กณบัดนี้ครับ พี่เล็กครับ ปลูกทุเรียนทั้งหมดเนี่ย กี่ไร่ครับ
กับสองร้อยไร่ก็มียางแค่ แค่สองพันต้นเอง
เฉพาะทุเรียน
ตรงนั้นเป็นทุเรียน
200 ไร่ แล้วก็ 200 ไร่นี่กี่ต้นครับทุเรียนที่เป็น
เคยนับแล้ว
ประมาณได้ไหมครับ
พันต้นนะ
พันกว่าต้น ปลูกทุเรียน 200 ไร่พันกว่าต้น และต้นเนี่ยปลูกมาอายุกี่ปีแล้วครับ ทุเรียนที่ปลูก 200 ไร่
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี โอ้โหแปลว่าพี่เล็กก็เคยปลูกตั้งแต่ตอนพี่พี่เล็กยังอายุน้อยๆอยู่เลย ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ช่วงนั้นเป็นสาว แต่งงานแล้วยังช่วงที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆ
แต่
ยังไม่ได้แต่ง ตอนนี้แต่งงานยัง พี่เล็กเป็นโสด <laughs> พี่เล็กเป็นโสดทำไม่น่าทำการเกษตรดี แต่ทำไมคนเป็นโสดถึงมีผลผลิตทุเรียนลูกดก นี่พี่เล็กรู้ไหมกว่าผมจะมาตามหาพี่เล็กเจอนะ จะมาหาสวนทุเรียนนะ ผมทุลักทุเลนะ แล้วก็ทุรนทุรายหาพี่เล็กอยู่ตั้งนาน แล้วก็ถามเขามาทั่ว ไปเจอแม่หมวย แม่หมวยดีมาก ผมบอกว่าอยากเจอเจ้าของสวนที่รวยที่สุดในย่านนี้ แกบอกต้องเจอคุณเล็ก เขาบอกมีเป็นพันไร่ ถูกไหมพันไร่แล้วเท่าไหร่นะสองร้อยไร่พันต้น ทุเรียนที่ปลูกนี่อายุ 30 ปี แล้วเริ่มที่เข้ามารู้จักเวอร์แพลนอาหารพืช ชีวภาพสูตรไอออนเนี่ยมาเริ่มรู้จักเมื่อไหร่ครับ
ก็เพิ่งรู้จักปีนี้แหละ
ปีนี้ใครมาแนะนำล่ะ
เจ๊น้อง
ฮะ
เจ๊น้อง
เจ๊น้อง เจ๊น้องเข้ามาแนะนำแล้วพี่เล็กตอนแรกมาแนะนำพี่เล็กเชื่อเขาไหมว่ามันเป็นสารอาหารพืชชีวภาพสูตรนาโน
ก็ที่แรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เหรอครับ แล้วทำยังไง พอพอเขาทำยังไงเขาคะยั้นคะยอเรายังไง หรือว่าเขาชี้แจงเหตุผลอย่างไร พี่เล็กถึงได้เชื่อเขา
ก็ยังว่านะของไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ
ครับ พี่เล็กตอนแรก ๆ ตอนที่ปลูกอะเริ่มต้นปลูกมานะตอนที่เริ่มผลทุเรียนผลผลิตที่ครั้งแรกที่เราได้รับอะทุเรียนเนี่ยมันจะมีอายุเท่าไหร่เราถึงได้รับผลผลิตของมันเริ่มต้นครั้งแรกจริง
สี่ปี
ๆสี่ปีก็หมายความว่าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วแล้ว
ปลูก ตังกระปลูกมา ตังก็ลงหลุมอ่ะสี่ปีถึงจะมีลูก
ถึงมีลูกสองร้อยต้นใช่ไหมครับสองร้อยต้นใช่ไหมไอ้พันต้นใช่ไหมในสองร้อยไร่นี่ ครั้งแรกที่เก็บผลผลิต เราขายได้ราคาเท่าไหร่ ในหนึ่งพันต้นเนี่ย ครั้งนั้นนะเมื่อสี่ปีแรกนะสมัยจำได้ไหม
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ เอาล่าสุด ปีล่าสุดพันต้นเนี่ย ปีล่าสุดพี่เล็กได้เท่าไหร่ ปีที่แล้ว
ปี ปีที่แล้วอะ
อ่า
ปีที่แล้วราคาไม่ดี แต่ปีนี้ราคาดี
ปีที่แล้วราคาไม่ดีราคาได้ราคาเท่าไหร่ในหนึ่งพันต้น
ปีที่แล้วได้สามเก้า
สามล้านเก้า
ไม่ใช่ กิโลนะ เป็นกิโลหรือว่าไง
เอาราคาเป็นเงินที่พี่เล็กได้รับมาทั้งหมด
โอ้
ในหนึ่งพันต้น บอกมาได้เลยไม่ต้องกลัวสรรพากรเพราะเราเกษตรกรใครเขาไม่เก็บเราอยู่แล้วเท่าไหร่ครับ
ปตีไปหาล้านฟ้า
ห้าล้านกว่าโอ้พี่เล็กผมขอถอดหมวกหน่อยนะ
จ้ะ
ไม่ไหวละผมร้อนเหลือเกิน พี่เล็กห้าล้านกว่าเมื่อปีที่แล้ว ขนาดไม่ได้นะ ท่านผู้ชมครับ พันกว่าต้นยังไม่ได้ไม่ได้ห้าล้านกว่าห้าล้านเก้าเกือบหกล้าน กว่าที่ผมเดาเอาเอง คือกว่าเนี่ยคนจะบอกไม่สุดหรอกครับ จะบอกห้าล้านกันหนึ่งแสนไม่มีไม่ไม่มีทางหรอกครับ กว่านี่จะไปเหยียบกับหกล้านแล้ว ขาดไปสิบบาทยี่สิบาทเท่านั้นล่ะ ตีไปซะหกล้าน แต่ที่สำคัญครับ พี่เล็กพอได้เกือบหกล้าน เอาตีว่าหกล้านเอาพี่เล็กครับ แล้วพี่เล็กมีคนเขาบอกยังไง พี่เล็กไม่พอใจหรือยังไงว่าผลผลิตมันไม่ดี แล้วพี่เล็กก็ถึงมามาเจอพี่อะไรนะเมื่อกี้พี่น้อง
เจนอ
เจ๊น้อง มาเจอเจ๊น้อง เจ๊น้องเขาก็เข้ามาแล้วเขาให้พี่เล็ก ใช้เวอร์แพลนอย่างไรครับ ตอนนั้น
เขาบอกว่าลองลองใช้ดู ดี
ครับ
ใช้แล้วใบใหญ่ก็ลูกโต
ครับ
อ่า พอดีช่วงต้นเป็นกำลังเป็นลูกเนี่ยเจ๊น้องเข้ามา เป็นดอกเป็นลูกเนี่ยมาลองทุกปีจะไม่ทำสารไง
นะครับ อ๋อ แล้วก็
ปีนี้ทำสารอยู่แปลงแปลงไม่ได้ทำ
เอาทดสองทดลองดู แล้วก็นำเวอร์แพนไปทดลองตอนตอนแรกมาทดลองกี่ไร่ครับ
ก็ฉีดหมดเลย
นี่เสี่ยงเลยเหรอ
เสียง
คำว่าเสี่ยงแต่ว่าเรามีเหตุมีผล
แต่ดีอ่ะ ใช่ละเขาคือของกูก็ใช่อยู่ไง
อ๋อ
แล้วเราไปดูเขาด้วย
ไปดูอากูก่อน อากูเขาใช้อยู่ เราเลยเห็นเล็งผลเลิศเลย ในหนึ่งพันต้นสองร้อยไร่นี่ เลยฉีดหมดเลย ฉีดเริ่มต้นเดือนไหนครับ
ก็ ฉีดมาเรื่อยๆอะตั้งแต่
เริ่มต้นครั้งแรกตอนที่มันออกดอกปุ๊บก็ฉีดตอนออกดอกเลยฮะอ๋อเพราะ
ฉีดเจ๊น้องมามันขึ้นลูกแล้วนะ
ขึ้นเป็นลูกเล็ก ๆ แล้ว
จ้ะ
ลูกประมาณสักหนึ่งกำมือ ประมาณหนึ่งมือใช่ไหมประมาณขนาดเนี้ยนะครับ ลูกขนาดนี้ในช่วงเดือนอหลังจากพฤศจิกาธันวาใช่ไหมลูกขนาดนี้แล้วธันวาลูกขนาดนี้แล้วหรือว่าประมาณมกรา
จะเป็นมกรา
มกรามกราคมนะครับ
มกรา
มกราคมลูกขนาดนี้ ปรากฏว่าพี่เล็กนะครับ ก็ได้ทำการนำเอาเวอร์แพลนอาหารพืช ชีวภาพ สูตรไอออน พี่เล็กตอนนั้นที่พี่เล็กใช้ทั้งหมดจนมันออกผลแล้วเนี่ยนะครับในปีนี้นะครับ เราใช้ตั้งแต่เดือนมกรามาระหว่างที่ลูกแค่นี้ พี่เล็กมีทุเรียนอยู่นะครับ200 ไร่ 1,000 ต้น แล้วเริ่มใช้เวอร์แพลนนะครับในครั้งนั้นเริ่มตอนเดือนมกราคม ขณะที่ลูกทุเรียนขนาดนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าพอถึงขั้นออกลูกแล้วเนี่ยพี่เล็กใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ 70,000 บาท แล้วใช้ต้นทุนแค่ 70,000 บาท โดยใช้สารนี้นะครับเขาเรียกว่าเวอร์แพลนเนี่ยนะครับ พี่เล็กใช้วิธีการกระบวนการใช้ทั้งหมดคือเงินทุน 70,000 บาท เราแบ่งเป็นการฉีดพ่นกี่ครั้งกี่วันระยะของการฉีดพ่นครับ ตั้งแต่เดือนมกรามา
ฉีดงวดหนึ่งก็สิบห้าวัน
มกราก็ฉีดสิบ
ฉีดฉีดถ้าฉีดช่วงที่เป็นนั่นอะสิบวันมีเจ็ดวันมีก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ
ไหลมาเรื่อยๆ
สิบวันมีเจ็ดวันมีก็คือ ตีซะว่าสิบวันนะครับ โดยเรียกว่าโดยประมาณสิบวันครั้งสิบวันครั้งเลี้ยงกันมาจนถึงเดือนมีนาคม และผลเป็นไงครับ ผลผลิตที่ได้เห็นก็คือ
ลูกใหญ่ดี
ลูกใหญ่ น้ำหนักต่อลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกสามโลฝ่าสี่โลขึ้น
ลูกสามโลกว่าสี่โลลวงใหญ่เต็มลวงเม็ดไปครับ
งวงใหญ่ งวงอะ งวงมันจะใหญ่
งวงจะใหญ่งวงคือตัวอะไรมัน
งวงก้านก้าน
ก้าน โอ้ก้านใหญ่งวงใหญ่เราก็เรียกว่ายวงใหญ่ งวงใหญ่ก้านใหญ่ ลูกหนึ่งสามสามกิโลสี่กิโล ถือว่าเป็นลูกที่มาตรฐานเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็เนื้อเต็ม ลักษณะนี้ถ้าลูกหนึ่งปกติขายกันสามสี่โลนี่กี่บาทครับ โลละเท่าไหร่
ปีนี้ก็เจ็ดสิบหกบาท
เจ็ดสิบหกบาทต่อกิโลสามโลสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดลูกละสองร้อยกว่าบาทกับสามร้อย อุ้ยโอ้ถามตรงๆ ชี้ชัดเมื่อก่อนหน้านั้น ยังไม่ได้ใช้เวอร์แพลนได้เงินประมาณประมาณเกือบหกล้าน ถูกไหมครับ ครั้งนั้น แต่บอกว่าไม่ค่อยผลผลิตไม่ค่อยดี ปีนี้ผลผลิตดีหลังจากใช้เวอร์แพลนต้นทุนทั้งหมดนะครับ200 ไร่ 1,000 ต้น ต้นทุนประมาณ7 70,000 บาท พี่เล็กบอกผมมาตรงๆ ไม่ต้องกลัวหรอกเราเกษตรกรเขาไม่มาเก็บสรรพากรเราหรอก ปีนี้ปีนี้คาดว่าจะได้เงินเท่าไหร่
ว่าปีนี้ได้ผลผลิต เป็นร้อยตัน
ร้อยตัน ตันละพันกิโล พันกิโลกิโลละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบหกเอาตีสักเจ็ดสิบพอเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวก่อน ทุกทีต้องถอดรองเท้ามา สมัยก่อนเรียนคณิตศาสตร์
จ้ะ
มีกี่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 ตันนะ
ร้อยตัน
ร้อยตันที่สองร้อยไร่หนึ่งพันต้น ได้ร้อยตัน พี่เล็ก เครื่องคิดเลขมีไหม มันเท่าไหร่ มีสองร้อยต้นสองร้อยต้น เอ้ยสองร้อยไร่หนึ่งพันต้น แล้วก็สองร้อยต้น แล้วพันต้นได้เท่ากับหนึ่งร้อยตันหนึ่งร้อยตัน กิโลละเจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบหกบาท ได้หนึ่งพันตัน พันคูณเจ็ดสิบหก
ร้อยตัน
ร้อยตันร้อยตันคูณเจ็ดสิบหกบาทต่อกิโลหนึ่งตันมีพันกิโลคูณเข้าไป เกือบสิบล้าน เกือบสิบล้าน ปีที่แล้วห้าล้านถึงหกล้าน ปีนี้จะไปเหยียบกับสิบล้านเพราะเจ้าประคุณลุนช่อง นี่ตัวเลขที่เปิดเผยได้นะผู้ชม ตัวเลขที่กระมิดกระเมียนบังเอาไว้อีกล่ะ ที่ไม่บอกอะ <laughs> กลัวคนมายืมตังค์ใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่งละพี่เล็กครับ ถามจริง ๆ ขอยืมสักร้อยได้ไหม <laughs> ร้อยล้าน นี่ท่านท่านพี่น้องเกษตรกร ผมคุยเนี่ย กึ่งสนุกสนาน คนถ้าอารมณ์ดี คนมีความสุข เพราะว่าความสุขเนี่ยนะครับ มันเกิดจากกายก็สุขใจก็สุข แต่ที่สำคัญกว่ากายจะสุขใจจะสุขได้เนี่ย มันต้องสุขจากทรัพย์ซะก่อน ทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพ และที่สำคัญพี่เล็กประกอบสัมมาอาชีพ ปีที่แล้วบอกว่ายังไม่ได้ใช้ เธอได้หกล้าน ปีนี้กระมิดกระเมียนปิดปิดบังบังเหยียบไปเกือบสิบล้าน แต่ที่ซุบซิบซุบซิบที่ผมซุบซิบหลังไม่อีกไม่บอก เพราะผมเกรงว่าพี่น้องจะตาลุกวาว เพียงเพราะว่าเธอนั้นพี่เล็กหรือพี่วิไลของผมเนี่ยนามสกุลสีงาม ขณะนี้ราศีของเธองามทั้งตัวทั้งครอบครัวแล้วล่ะครับ เพราะว่ากระเทือนเรือนลั่นวงการทางการเกษตรกรรม ว่าเวอร์แพลนนะครับ สารชีวภาพนะครับที่สูตรไอออนเนี่ยเรียกว่าซึมผ่านเนื้อ และที่สำคัญต้นเป็นไงครับ สมบูรณ์ใช่ไหมฮะต้นสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ก็คือใบมันเป็นไงครับ
ใบดำใบงามดี
ใบดำใบงามใบมัน ผลใหญ่ งวงเนี่ยคือมันติดมาจากต้นมันเนี่ยงวงมันแข็งแรง ส่งอาหารมาที่ลูก ลูกน้ำหนักเต็มน้ำหนักดี อย่างนี้ไม่เรียกว่าเศรษฐีพันล้านในวันข้างหน้า อายุแค่ 53 เพราะนี่ครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ไม่มีสารเคมีเจือปน เพิ่มแต่ผลกำไร เกษตรกรรมไทยยั่งยืน เพราะนี่คือตัวอย่างของเกษตรกรรมไทย เกษตรกรไทยที่เรียกว่าทั้งแข็งแรงและยั่งยืน ทั้งทรัพย์ ทั้งกายและใจครับ ขอเสียงปรบมือด้วยหัวใจผ่านไปยังให้พี่เล็กมีความสุข และก็มีความรักความชอบในการเกษตรตลอดไปเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรไทยต่อไปนะครับพี่เล็กครับ วันนี้ผมไปก่อนครับพรุ่งนี้จะยกขบวนขันหมากมา <laughs> อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ผมจะยกขบวนขันหมากมา โดยมาหาเอาทุเรียนที่นี่ อ้อยที่นี่นะครับ แล้วก็จะมาหาเท่าแก่ที่นี่ รับรองได้ว่าที่เนี้ยมีพร้อมแล้ว วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดเจ้าบ่าวก่อน <laughs> จะมาจีบพี่เล็ก จะมาจีบพี่เล็ก มาขอพี่เล็ก พี่เล็กครับ อย่าลืมนะพรุ่งนี้เก็บหมูเก็บหมาเก็บลูกเก็บหลานให้หมดนะครับ เพราะว่าผมจะกับพี่เล็กจะมาหากันและมีความสุข ผมจะไปแนะนำคนอื่นต่อ วันนี้แค่นี้พี่เล็กลาแล้วครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ครับแม่นั้นนิ่มแม่นั้นนิ่มอืมจริงจ้ะกดอะไร อุ้ยเนื้อหอม เนื้อหอม นี่กลิ่นทุเรียนหรือกลิ่นเนื้อพี่เล็กเนี่ย?